วันนี้เราจะมาจัดตัวละคร เรียกว่าจัดได้ไหมก็เป็นตัวละครจำเป็นที่ต้องมีใน ID นะครับ เป็นตัว 6 ดาวและ 5 ดาวนะครับ จริงๆก็ 5 ดาวตัวเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ 6 ดาวแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ต้องมีใน ID มากๆ มันจำเป็นสำหรับคนที่ไม่มี 7 ดาวอย่างพวกผมคืออะไรก็มาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ ตัวแรกนี่เพิ่งได้มาสดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ก็เป็นน้องมิคาสะนะครับ มิคาสะเนี่ยจริงๆตัวละครมันค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะ เป็นธาตุแสงนะครับ แล้วก็ตีติดเลือด แต่ว่าเราไม่ได้จะใช้น้องเขาเพราะว่าเอามาโจมตีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากน้องเขาคือ 15% โบนัสนะครับ ซึ่งน่าจะเยอะที่สุดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะ ถ้าใครมีเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะวิธีการทำน้องเนี่ยก็คือการไปสุ่มกับการทำ5ดาวขึ้น 6 ดาวนะครับ ซึ่งสุ่มเอาง่ายกว่า ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่2นะสำหรับผมนะ เป็นน้องไอดอลนะครับ ไอดอลนี่ตัวละครนี้เก่งมาก แต่ว่ามันไม่สามารถทำจาก 5 ดาวขึ้น 6 ดาวหรือ 4 ดาวขึ้น 6 ดาวได้นะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องสุ่มเท่านั้นและกว่าจะมาครั้งหนึ่งนี่มาค่อนข้างนานมากเลยนะ เพื่อนผมนี่ก็รอไปประมาณเกือบจะเดือนหนึ่งยังไม่มาเลย ตัวต่อไปนะครับสปีดวากอนเจฟนะครับ ตัวละครนี้ก็ตัวเงินผมลืมบอกไปน้องไอจังนี่สามารถ buff ได้แล้วก็ให้เงินได้นะมันก็เลยเก่ง buff 250% แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง buff ก็มันจะมีตัวที่ดีกว่าเช่นบุ๊กแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอุราฮาระนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะ buff ดีกว่า แต่ว่าข้อดีของน้องไอจังคือได้เงินด้วยโอเคเรามาต่อกับน้องเจฟของเราดีกว่าเจฟก็ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะ เก่งสุดยอดอยู่แล้วจำเป็นต้องเอาไปตลอดยกเว้นด่านพวกไอเจนเนาะก็เป็นตัวละครให้เงินถือว่าดีมากเป็นตัวละครที่ให้เงินเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับถ้าไม่นับแบบไอปลาหมึกเนาะแต่ว่าปลาหมึกมันต้องเอาเงินยัดเข้าไปด้วยก็เลยค่อนข้างยากนิดนึงนะครับซึ่งสรุปก็คือเจฟน่าจะดีที่สุดในการให้เงินนะครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวโจมตีแล้วนะครับ ตัว2ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมว่าเอามา combo คู่กันได้นะครับเป็นน้องแอตตา แอตตานี่เป็นตัวละครที่เก่งระดับต้นๆเลยนะก็เป็นธาตุมืดตีกราวนะครับผมถ้าจะไม่ผิดอัพขั้นเดียวมั้งก็ตีแอร์นะหรือว่ามันตีแอร์ตั้งแต่แรกวะไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่มันตีแอร์ทำไมในนี้มันเขียนว่ากาววะเนี่ยตัวละครนี้ความสามารถของมันคือการตีแล้วเปลี่ยนเป็นธาตุที่มันชนะทางซึ่งถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยมันจะเอามา combo กับตัวที่ผมชอบเอาไปนะครับก็คือน้องคาตานะแมนคาตานะแมนเนี่ยความสามารถของมันคือตีติดเลือดก็เหมือนน้องมิคาสะเนาะแต่ว่ามิคาสะจะได้ boost 15% เงินเนาะถ้าถามว่าความโหดคาตานะเก่งกว่าแต่ว่าความจำเป็นมิคาสะก็จะดีกว่านะครับอย่างคาตานะเนี่ยมันตีเป็นธาตุมืดใช่ไหมแล้วแอตตาก็มา combo กันแอตตาเปรียบธาตุแสงทำให้คาตานะตีแรงขึ้นแล้วตีติดเลือดก็ตีติดเลือดแรงขึ้นไปอีกนะครับก็เลยเป็นการ combo ที่ค่อนข้างที่ ผมจะชอบมากๆเลยนะครับ โอเคต่อไปนะครับ เป็นตัวละครที่ก็จำเป็นเอาไว้ลง story เนาะ เป็นน้องนารัญชานะครับสปริงกี้ผมจะบอกว่าแอตตาเนี่ยสามารถอีโวได้นะครับ แต่ว่าทั้งคาตานาและสติงกี้เนี่ยเราจะไม่สามารถอีโวได้เนาะเราต้องสุ่มเท่านั้น2ตัวนี้ แต่ว่าแอตตานี่ก็แนะนำให้สุ่มเหมือนกัน แต่ว่าผมทำขึ้นมาค่อนข้างเหนื่อยมากเลยนะครับสติงกี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ 992 แต่ ระยะการโจมตีคือ 0.1 วินะครับ ระยะ 50 ก็เป็นธาตุไฟตีแอร์ตั้งแต่เริ่มวางได้เลย ข้อเสียของมันนะครับ ของสติงกี้ถึงมันจะตีไวมากๆ แต่ว่าข้อเสียคือมันตีแค่ target เดียว เลยทำให้ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะเก่งในการลง story มากกว่าเอาไปลง raid ลง adventure นะครับผมสามารถเอาไปลง100ชั้นนี่ก็เก่งนะครับ สามารถเล่นต้นเกมได้เลย แล้วก็ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวละครที่ทำง่ายอีโวง่ายและก็สุ่มเอาก็ได้ ก็คือน้องนวดดำทำง่ายมากไปทำของทำอยู่ที่โลก1มั้งด่าน2เองอ่ะ กด Extreme แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ถ้าทำขึ้นจาก5ดาวนะแต่ต้องใช้หนวดขาวด้วย เป็นธาตุมืดนะครับ ก็เอามา combo แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้นผมจะบอกว่าธาตุของเกมเนี่ย ถ้าสมมติเราชนะธาตุอะ damage เราจะเพิ่มขึ้นประมาณ 200% นะครับผม ส่วนตัวนี้ไม่ได้เอามาโจมตีนะครับ เอามา slow แต่ว่าเอามาวางขั้นแรกเดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ slow เนาะ ต้อง up ขั้นที่2 ก็จาก 500 3,000 ก็จะได้ slow เลย แต่ไม่สามารถ slow air ได้นะครับ มาถึงตัวสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้จำเป็นขนาดนั้นก็เป็นน้องเบลมานะครับเบลมาเนี่ยเก่งมากเลยนะ คือมันให้เงินแต่ว่าก็ไม่เท่าเจฟ แล้วก็ ไม่ดีเท่าไอจัง แต่ว่าจำเป็นในการใช้มาก ซึ่งมันจะเอามา combo กับพวกตัวละครอะไรไอเซนอย่างนี้ ตัวละครแบบ พวกม็อบอย่างเงี้ยตัวละครที่มันแพงๆอย่างเงี้ยเราจะแบ่งสายกันเนาะเวลาเล่น adventure ก็จะแบบมีคนเล่นต้นเกมให้ มีคนเล่นแบบ late game ให้ ซึ่งเบลมาจำเป็นมากในการหาเงินให้น้องๆเขานะครับ ก็ ตัวละครก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแค่นั้นใครวะนะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ